ปกติ เป็นคนไม่ค่อยกล้าเต้นอะไรแบบนี้เท่าไหร่ ถือว่าใช้เวลามากๆอะไรนะจ๊ะ ช่วงนั้นลำบากนิดนึงนะคะ แมงวันเหรออะไรอ่ะ อ๋อโอเคกล้องเนาะ ไม่มีคนดูแลอีกแล้ว เพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วค่ะ แต่ว่าหลังจากที่พี่ฟ้าลงไปแล้วนะคะ เราจะมีดีเจขึ้นต่ออีกมากมายเลย ใครไปอยู่ซุ้มนู้นน่ะ ใจแอน มึงก็บอกไม่พักเลยนะมึง ไปซับนงซับหน้าเสิร์ฟนงเสิร์ฟน้ำหัวหน้าเลยนะ ปลาสวายจ๋า ปลาสวายจ๋า รู้ไหมว่า ในการอยู่บนโลกใบนี้จริงๆมันใช้ชีวิตโคตรจะยากเลยใครบอกว่าง่ายไม่จริงอ่ะ บางครั้งคำว่าช่างแม่งก็ใช้กับเราได้ยากมากเลย โดยเฉพาะกับคนที่เรารัก กับคนที่เราแคร์บนโลกใบนี้ แต่พี่ฟ้าอยากจะบอกแฟนคลับของพี่ฟ้าทุกๆคน ที่มาในวันนี้ หรือ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าใครจะใจร้ายกับคุณ ด้วยคำพูดด้วยความคิดด้วยการกระทำก็ตาม แต่ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ฟ้าอยากจะขอในฐานะที่เป็นศิลปิน เป็นเมนคนโปรดก็ได้ อย่าใจร้ายกับตัวเองได้ไหมคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้นานแค่ไหน ไม่รู้ว่าวันข้างหน้า วันพรุ่งนี้จะมีอยู่จริงหรือว่าเป็นยังไงก็แล้วแต่ ขอให้รู้ไว้ว่า พี่ฟ้ารักทุกคน เป็นห่วงทุกคนมากๆขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดี และเราก็ไม่อาจรับรู้ได้ว่าแฟนคลับของเราในวันหนึ่งจะเจอเรื่องอะไรบ้างวันหนึ่งคุณอาจจะเจอเรื่องผิดหวังกับการงานการใช้ชีวิต ความรักหรืออะไรก็ตามแต่ขอให้รู้ไว้ว่า เมื่อไหร่ที่หันมาก็จะเจอพี่ฟ้าอยู่ตรงนี้เสมอ พี่ฟ้าจะเป็นคนหนึ่งที่จะใจดีกับทุกๆคน ไม่ว่าใครจะใจร้ายกับพี่ฟ้าก็แล้วแต่ ขอให้ทุกคนได้รับความรัก พลังบวก พลังดีๆจากตัวพี่ฟ้าไป และหวังว่าเมื่อมีโอกาส ไม่ว่าเราจะเจอกันครั้งแรก ครั้งที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ทุกคนจะมาหากันอีก มาสนุกหัวเราะ แล้วก็มีรอยยิ้มไปด้วยกัน หรือคนที่ดูอยู่ทางบ้านตามโซเชียล หรือแฮชแท็ก อิงฟ้าโคตรซิ่ง ก็ตาม ขอส่งมอบความรักให้กับทุกๆคน ผ่านเพลงนี้ ใครช่วยพี่ฟ้าร้องได้ ช่วยร้องด้วยละกันนะคะ รักทุกคนมากๆ ขอส่งมอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนเลย ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะ
เหมือน